หนึ่งเมนูหน้าช่อง YouTube วันนี้นะครับมองไปในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยครับ รอบ2ทุ่มครึ่งครับ เป็นบิ๊กแมตช์ครับ เป็นทางด้านของอาร์เซนอลจะเปิดบ้านเจอกับเชลซีครับ ด้วยผลงานจาก 5 เกมที่ผ่านมาของอาร์เซนอลครับ เป็นการชนะ 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 ครับ นัดล่าสุดเลยครับเพิ่งเขี่ยนะครับนะพีวีตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปนะครับนะแต่ว่าในรายการพรีเมียร์ลีกล่าสุดครับบุกไปทำได้แค่เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับส่วนทางด้านของทีมเยือนอย่างเชลซีครับจาก 5 เกมครับชนะไปถึง 4 ครับแพ้ไปเกมเดียวเท่านั้นครับนัดล่าสุดนะครับนะเพิ่งตกโคเปนเฮเกนตกรอบไปนะครับนะแล้วก็ล่าสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเพิ่งเปิดบ้านเฉือนเอาชนะทางด้านของเลสเตอร์มาได้ครับบอกเลยว่าวันนี้เป็นเกมที่มันมากๆแน่นอนครับแต่ด้วยนะครับศักยภาพทีมวันนี้ครับมองว่าอาร์เซนอลยังดูเหนือกว่าเล็กน้อยครับอาจจะมีตัวเจ็บนะครับรายเดิมๆครับแต่ว่าทางด้านของเชลซีเองครับตอนนี้มีตัวติดโทษแบนตัวหนึ่งครับทางด้านของมูลิสนะครับนะที่ยังติดโทษแบนอยู่นะครับนะมองว่าวันนี้ครับเกมเปิดกันมันแน่นอนครับมองว่าอาร์เซนอลวันนี้ครับจะเก็บ 3 คะแนนหน้าบ้านได้อย่างแน่นอนครับพี่ๆท่านไหนนะครับนะชอบนะครับนะก็ตามกันมาได้แล้วกันนะครับนะประมาณนี้ครับสำหรับ 1 ตัวหน้าช่อง YouTube ครับใครอยากรับแนวทางที่มากกว่านี้เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับและตามเข้ามาเจอกันต่อในภัตตาคารได้ครับเข้ามาวันนี้นะครับ1ใบม่วงสามารถรับเสื้อทีเชิ้ตฟุตบอลสวยๆเกรด player ครับจะส่งฟรีถึงหน้าบ้านแน่นอนครับประมาณนี้ครับตามเข้ามาเจอกันต่อในภัตตาคารได้สวัสดีครับ